ข้อที่ 4 คือการอยู่ในถิ่นที่สมควร
ยกตัวอย่างครับคือ
สมมุตินะเขามีที่ให้อยู่เนี่ยเราก็ควรอยู่ในที่ที่เป็นหลักเป็นแหล่ง
ครับ
นะ ไปอยู่ในที่ที่แบบ ไม่น่าไปอยู่อโคจรเลยไปอยู่ในที่ที่ไม่สมควรเนี่ยมันก็จะทำให้ลูกหลานสิ่งแวดล้อมของเราเนี่ย
อโคจร ครับ
เพี้ยนผิดเพี้ยนไปด้วยนะ
อ่า
ก็ในสมัยก่อนโบราณเนาะ
ครับ
มีปราชญ์โบราณของจีนบอกว่าคุณแม่เนี่ย ไปอยู่ใกล้ กรมทหาร ลูกก็จะตีรันฟันแทงเคยเห็นทหารมียิงปืนมีอะไรพวกนี้
เออ
ทำไมลูกฉันเป็นงี้ลองย้ายมาสิ ลูกไปอยู่กับโรงเรียน ลูกก็จะเล่นบทบาทเป็นมีครูมีนักเรียนสอนกันอย่างนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีความสำคัญ
อ๋อ ครับ
นะครับ พูดง่ายๆว่ากาลเทศะในการเลือกที่อยู่อาศัย
ครับ
นะครับอยู่ผิดที่อยู่ผิดทางอยู่ถูกที่ถูกทางนั่นเอง
เออ
นะครับ
อันนี้คือโบราณนะโบราณนะโบราณนะที่บอกอาจารย์ยกตัวอย่างเรื่องของไปอยู่ทหารนี่คือหมายความว่าในสมัยก่อนเนี่ยเขาค่ายทหารอย่างบางระจันอย่างค่ายอะไรเงี้ยก็ตีรันฟันแทงแบบชงเช้งชงเช้งดาบเดิบอะไรเลยอ่ะลูกเห็นโบราณก็เอาก็ต้องเล่นฟันดาบแล้วล่ะถูกไหมล่ะ
โบราณนะครับผม ใช่ใช่ประมาณนั้น ค่ายดาบที่สอนดาบที่อะไรประมาณนี้
ใช่ ครับ
ครับผม